Is very well.
สวัสดี ครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผม
I recommend
วันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับเป็น
about you need to
Surface Pro 4 นะครับผมก็ลูกค้านำส่งเข้ามาใน
learning with MacBook.
อาการ
I recommend Mastery.
เครื่องเปิดไม่ติดนะครับผมก็คือ
Thank you.
หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วเนี่ยเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดเลยก็คือมี ตัว ชิปเซตช็อตอยู่นะครับผมก็คือเป็นชิป 3 โวลต์นะครับผมตัวนี้
Everyone, I'm from Thailand.
นะครับตัว นี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนประมาณ power manage นะครับผมก็คือ
This year I'm learning repair MacBook with Mastery.
ส่งคำสั่งเกี่ยวกับการชาร์จไฟนะครับ
I'm staying part living
การ
in Comedy Park and
เสียบสายชาร์จ on แบตเตอรี่นะครับผม
Master Class
ก็ คือ
Master Liu he support
ส่งคำสั่ง
and everyone
คอยควบคุมนะครับพวกชุดไฟหลักแล้วก็
is very well. I recommend
ชาร์จแบตนะครับผมก็
about you need to learning with the repair MacBook.
เป็นตัว วานี้ครับ ผม
I recommend Master Liu.
ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับผมเพราะว่า เหมือนเปลี่ยนแบตแล้วช็อตเข้าที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบเครื่องแล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่าเครื่องจะ เปิดใช้งานได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวจะลองเสียบสายชาร์จแล้วเปิดดูนะครับผม
ฮัลโหล เออจำดูให้หน่อยเดี๋ยวได้ป่ะ30 วิ โอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวจะกลับแล้ว โอเคโอเคโอเค
ลองเปิดเครื่องนะครับผม
เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวโทรหาโอเค
เครื่องเปิดติดขึ้นมาแล้วนะผม แต่ว่าในที่นี้คือเครื่องไม่มี SSD นะครับ เครื่องก็จะพยายามหาตัว OS นะครับ หรือว่า Windows นะครับผม เดี๋ยวลอง test ลอง ถอดตัวสายอะแดปเตอร์ออกนะครับผมว่าจะ on แบตเตอรี่ได้ไหมนะครับ เครื่องก็ยังติดอยู่นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้จบที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับผม Surface นะครับ เปิดไม่ติดคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้นะครับ หรือจะอาการอื่นเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ สามารถส่งไปทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผมก็ทางร้านนะครับมีหน้าร้านทั้งหมด 6 สาขานะครับผมมีที่ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่นะครับผมก็ ช่องทางการติดต่อสามารถดูทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ